ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับ อตอนนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึง เรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตซึ่งเราพูดไปสองตอนแล้ว ส่วนในตอนส่วนในตอนที่สามที่กล่าวถึงคัมภีร์ชวดาน นั้นอาจารย์ไม่ได้บรรยายก็เอาไฟล์เก่ามาพูดถึงแล้วก็ใครที่สนใจว่าคัมภีร์ชวดานนั้นเป็นพูดถึงเรื่องลม ลมที่เป็นโทษกับร่างกาย แล้วก็สรุปว่าก็เป็นโรคก็มันก็คือโรคอัมพฤกษ์อัมพาตที่ตามนัยยะของแพทย์แผนโบราณหรือแพทย์แผนไทยเรานั่นเอง ส่วนคัมภีร์ที่กล่าวถึง สมองหรือความพิการของสมอง ที่กล่าวไว้ก็คือคัมภีร์เวชศึกษาในตอนนี้อาจารย์จะพูดถึงที่กล่าวไว้ในคัมภีร์เวชศึกษาก็คือมัทธเกมัทธลุงคัง คำว่ามัทธเกมัทธลุงคังก็คือสมองนั่นเองถ้ามันพิการ นะก็จะมีการหูตึง ลิ้นกระด้างคางแข็ง อันนี้ก็กล่าวไว้ในคัมภีร์ ในคัมภีร์เวชศึกษานะครับ จะเห็นว่าหูตึงลิ้นกระด้างคางแข็งก็เป็นอาการที่เกิดกับคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นะครับ ตาม จริงๆแล้วในคัมภีร์เวชศึกษาก็ยังมียาก็ได้กล่าวถึงยาที่ใช้รักษามัทเกทลุงมัทลุงคังไว้ด้วย นะครับก็ยังกำหนดเอาไว้ ส่วนในคัมภีร์โรคนิทานนั้น ก็พูดถึงสมองว่าถ้าสมองพิการหรือสมองแตก นั้นก็จะมีอาการให้เจ็บศีรษะ ดังจะแตกเลยมือเจ็บมากให้ตามืดนะตามืดตานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสมองสมองเป็นตัวควบคุมหูตึง ปากและจมูกเฟรดขึ้น ลิ้นกระด้าง นะคือลิ้นแข็งนั่นเอง นะอาจเดิมเป็นเพราะสันนิบาตลมประกัง นะฮะถ้ายาใดใดแก้ไม่ได้ แก้ก็ไม่หายนะครับคือสันนิบาตลมประกังก็คือความดันโลหิตสูงนั่นเองถ้าเปรียบเทียบกับกับแผนปัจจุบันนี้นะครับสันนิบาตลมประกัง นั้นก็เห็นไหมว่าความดันโลหิตสูงนั้นก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิด เส้นเลือดในสมองแตกและก็ทำให้เกิดสมองพิการนะครับซึ่งกล่าวไว้ในคัมภีร์โรคนิทาน ส่วนในคัมภีร์ธาตุวิภังค์นั้นก็พูดถึงคำว่ามันสมองศีรษะพิการไว้ นะฮะปกติแล้วเขาก็บอกว่าสมองเนี่ยมันจะมี นะช่องนะครับช่องระหว่างกระดูกหรือกระบาลศีรษะ นะครับกับระยะของเนื้อสมองนั้นมีความกว้างประมาณเท่ากับเส้นตอกความหนาของเส้นตอกใหญ่ๆ นี้ถ้ามีอาการผิดปกติทางสมองเจ็บปวดสมองใน ในสมองเมื่อไหร่หรือมันเดือดขึ้นในโบราณเขาเรียกใช้คำว่าเดือดขึ้น หรือมันบวมขึ้นนั่นเองมันก็จะไปดันติดกับกระบาลกับกระบาลศีรษะในนี้นี่ก็คือกระดูกกระโหลกศีรษะ ซึ่งก็จะมีผลทำให้ปวดมากเลยในตาแดง นะในตาจะแดงคลั่ง นะครับเรียกสันนิบาตนั่นเอง ก็คือคำว่าสันนิบาตก็คือความรุนแรงโรคที่รุนแรง นะฮะวิธีการรักษาโบราณก็ยังบันทึกไว้ว่าให้ยาในให้ยารสสุขุมเนี่ยมาสุม คำว่าสุมนี้ในนี้ก็คือก็ วางไว้นะครับวางไว้บนศีรษะนั่นเองเอายานั้นมาวางไว้ บนศีรษะแล้วก็อาจจะเอาผ้าเนี่ยพันโพกปิดไว้ มันสมองก็จะยุบและหายได้ อันนี้ก็พูดถึงตัวสมองพิการ ก็ถ้าเรามองเปรียบเทียบแล้วก็อาจจะเป็นอาการที่ยังพอรักษาได้ นะครับ ส่วนคัมภีร์ธาตุวิภังค์ก็พูดถึง อาการของเส้นเอ็นพิการด้วย นะครับถ้าเราจะเทียบได้ก็คือเส้นเอ็นก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อร่างกายเรานั่นเอง นะครับ เขาบอกว่าในเดือนสอง สาม สี่นั้นเวลาที่เรานอนผิดเวลา ก็จะมีผลทำให้ปฐวีธาตุพิการ ปฐวีธาตุในในที่นี้คือธาตุดิน นะฮะธาตุดินก็มีเกสาโลมานะขาทันตาตัจโจอัตถิอธิมิชังอะไรต่างๆไปสิ้นสุดจนถึงมัตตเกมัทลุงคัง นะเอ็นพิการพูดถึงเอ็นพิการหรือ หรือนหารูพิการนั้น ซึ่งเราก็รู้ว่าในเส้นเอ็นเรานั้นมีเส้นประธาน นะฮะมีเส้นประธานโทษนี้นะในนี้พิมพ์ผิดเป็นเส้นประธานประมาณสิบเส้นเส้นบริวาร สองพันเจ็ดร้อย เส้น นี้ถ้ามันพิการเมื่อไหร่ก็จะทำให้หวาดหวั่นไหวไปทั่วร่างกายเลย มีอาการผิดปกติบางทีที่กล้าก็กล้าคือมันแข็ง เกร็งนะครับแข็งไอ้ที่แข็งก็แข็งหรือบางส่วนก็จะจะตั้งเป็นดานแข็งมากเลยเป็นเหมือนกระดานเลยหรืออาจจะเป็นก้อนเป็นเถาอาจจะเป็นปมเป็นก้อนหรืออาจจะเกร็งเป็นลำๆขึ้นมาที่เถาเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็จะให้โทษหนัก และเส้นที่จะให้โทษหนักก็คือเส้นสุมนา และเส้นอัมพฤกษ์นะอันนี้ก็มีการบันทึกไว้ว่ามีมีเส้นอัมพฤกษ์เกิดขึ้น นะครับ เส้นสุมนานั้นผูกดวงใจ นะครับก็คือเส้นหัวใจให้วิรู้สึกสวิงสวายทุรนทุราย หิวแต่หาแรงไม่ได้คือรู้สึกหิวแต่รู้สึกไม่มีเรี่ยวมีแรงนั่นเอง แล้วก็พูดถึงเส้นอัมพฤกษ์ว่า เวลาที่เกิดอาการของเส้นอัมพฤกษ์ก็จะทำให้เกิดกระสับกระส่าย ให้ร้อนให้เย็น และก็ให้เมื่อยให้เสียวไปทุกเส้นเอ็นทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะตลอดถึงเท้าบางทีก็เจ็บเป็นเวลา นั้นในคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตรู้สึกใหม่ๆนั้นจะมีอาการ รู้สึกผิดปกติไปตามร่างกายอันนี้ก็โบราณก็บันทึกว่าเป็นเส้นเป็นเรื่องของเส้นอัมพฤกษ์นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูมูลเหตุของการก่อโรคนะซึ่งกล่าวไว้ในคัมภีร์เวชศึกษานั้นก็พูดถึง อาการ มูลเหตุทั้งแปดอย่างได้แก่อาหาร อาหารถ้าเรากินของดิบของหยาบของบูดของเน่า นะครับกินเนื้อผู้อื่นมากเกินไปอาหารพวกนี้ก็จะมีผลทำให้ ก่อโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้เหมือนกัน นะเดี๋ยวนี้เราก็เห็นว่ากินมันมากหวานมากเป็นเบาหวาน กินมันมากกับไขมันสะสมเห็นไหมเกิดจากอาหารการกินทั้งนั้นเลย อิริยาบถก็เป็นเรื่องสำคัญ นะบางคนทำงานหนัก ผิดผิดท่าผิดทางอยู่ในท่านั้นนานๆนะครับก้มลบของหนักนานๆนะอาจจะทำให้เกิดภาวะของร่างกายแปรปรวนได้ หรือต้องความร้อนความเย็นมากเกินไปโดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นฤดูร้อนเนี่ย นะบางคนถึงขั้นเสียชีวิตหรือบางคนถึงขั้นความดันโลหิตสูงขึ้น ทำให้เส้นเลือดแตกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เหมือนกัน การกั้นอุจจาระปัสสาวะอันนี้ก็มีผลนะครับทำให้ร่างกายนั้นเสียสมดุล นะยิ่งคนปัสสาวะไม่ค่อยออกก็ความดันก็จะชูสูงขึ้นได้ นั้นจะเห็นว่าบาง หมอเขาจะให้ยาขับปัสสาวะเพื่อช่วยในการลดความดันด้วยเพราะฉะนั้นการที่อุจจาระปัสสาวะไม่ออกก็มีผลทำให้ความดันสูงได้เหมือนกันนะครับ การอดหลับอดนอนนะครับอดข้าวอดน้ำยิ่งมีผลต่อร่างกายบางคนทำงานแล้วก็ไม่ได้กินข้าวกันผลสุดท้ายก็น็อกเส้นเลือดอาจจะแตกตีบตันนะฮะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เหมือนกัน แน่นอนเรื่องของการทำงานหนักเกินกำลัง นะครับร่างกายหัวใจก็ทำงานหนักก็ทำให้เส้นเลือดแตกตีบตันได้ หรือความเครียดโทสะเศร้าโศกเสียใจก็ยิ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ร่างกายนั้นเกิดภาวะความผิดปกติได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูการตรวจวินิจฉัยอัมพฤกษ์อัมพาตในทางการแพทย์แผนปัจจุบันบ้าง นะครับนอกจากการซักประวัติการตรวจร่างกายนะครับคนไข้แล้วเราก็ทางแพทย์ปัจจุบันทางการหรือการแพทย์ตะวันตกนั้นก็มีเครื่องมือที่มาช่วยในการ ทำให้เห็นสภาวะของเส้นเลือดหรือความผิดปกติของภายในสมองนั้นมากขึ้นได้แก่เครื่อง ซี ที สแกน นะหรือ แคท สแกน เครื่อง อี เค จี นี่ก็เป็นเครื่องอ ดูการเต้นของหัวใจนะครับ Carotid Ultrasound อันนี้ก็ส่งคลื่นเข้าไปดู ไปดูเส้นเลือดที่คอ หรือการเอ็กซเรย์เข้าไปประกอบเครื่องเอ็กซเรย์ที่หน้าอก หรือแม้แต่แลบต่างๆช่วยตรวจเลือดดูไขมันดู เบาหวานอะไรต่างๆหรือ Echocardiogram ก็คือเป็นตัวเครื่องที่ใช้สะท้อนดูนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือต่างๆที่เราเห็นก็คือ ซี ที หรือ ซี เอ ที แคท Scan นะเป็นอุโมงค์เข้าไปก็สามารถ มองเห็นตำแหน่งของสมองที่มีภาวะการขาดเลือดหรือสมองส่วนตายได้เหมือนกัน นะฮะ อี เค จี ก็ดูความผิดปกติของหัวใจ นะ Urgent Fibrillation คือคือภาวะของการเต้นหัวใจที่ผิดปกติได้ด้วยนะครับเพราะหัวใจที่ผิดปกติก็มีส่งผลต่อระบบการไหลเวียนของเลือดด้วยนะครับ หรือเครื่อง Carotid Ultrasound อันนี้ส่งคลื่นเข้าไปที่เส้นเลือดตรงหน้าคอแล้วก็สะท้อนออกมาเป็นภาพให้เราเห็นว่ามีรอยแตกมีรอยตีบอยู่ตรงไหน นะครับ เครื่อง Echocardiogram ตัวนี้ก็ส่ง แรงสั่นและส่งคลื่น นะครับ เข้าไป นะครับแล้วก็สะท้อนออกมา ให้เราเห็นเป็นภาพ ว่าหัวใจนั้นทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เหมือนเป็น ตัวส่งคลื่นเสียงเข้าไปนั่นเอง Sound Wave แล้วก็เกิดการสะท้อนเหมือนคล้ายอัลตราซาวด์นะครับแล้วก็สะท้อนออกมาเป็นภาพให้เราเห็นการทำงานของหัวใจนะครับเรียกว่า Echocardiogram นั่นเองนะครับ ส่วนการเอ็กซเรย์ chest X-ray อันนี้ก็เอ็กซเรย์ปอดดูนะครับโครงสร้างปอดหัวใจบางคนหัวใจโตเป็นยังไงนะครับก็จะเห็นได้ แล้วก็การตรวจแลบการเจาะเลือด การตรวจเลือดการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดตรวจอุจจาระปัสสาวะการตรวจเชื้อโรคต่างๆ ก็มาช่วยประกอบการวินิจฉัย นะครับได้นะฮะ ทีนี้มาดูแนวทางการรักษาอัมพฤกษ์อัมพาต ถ้าเป็นในรูปของการการแพทย์หรือ medical management คือการรักษาทางการแพทย์นั้น นะครับก็ เรื่องของการ อดอาหาร นะครับ dietary ก็คือคนอ้วนมากๆก็ต้องควบคุมอาหารหรืออดอาหาร ทางด้านกายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัด นะในบางคนที่มีปัญหา นะ เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตประจำวันการใช้กล้ามเนื้อต่างๆนะฮะกิจวัตรประจำวันการยืนการนั่งการนอนต่างๆก็จะต้องรักษาทางกายภาพบำบัดและกิจกรรมบำบัดร่วมกัน นะหรือบางคนมีปัญหาเรื่องการพูดก็ต้องให้นัก บำบัดทางด้านการพูดเรียก speech therapy นะทำการฝึกพูดให้ แล้วก็มีหน่วยงานมีบุคลากรทางด้านพยาบาลต่างๆให้คำแนะนำการดูแล หรือแม้แต่การแพทย์ผสมผสานจริงๆแล้วการประสบความสำเร็จนั้นของการรักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนั้นจะต้องใช้ลักษณะการแพทย์ผสมผสานเข้าด้วยกัน นะฮะทางด้านการแพทย์แผนไทยเราก็มีบทบาทในการนวดไทย นะครับการนวดเข้าไปช่วยฟื้นฟูในกลุ่มผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับการแพทย์แผนจีนเองก็มีการฝังเข็มหรือให้ยาจีนซึ่งก็เป็นผลดีนะครับซึ่งอาจารย์เห็นด้วยว่าควรจะมีการผสมผสานเทคนิควิธีต่างๆเข้าด้วยกันนะครับก็จะเกิดประโยชน์กับผู้ป่วยในกลุ่มนี้มาก ทีนี้เรามาดูการแนวทางการรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยการแพทย์แผนไทย นะเราก็จะปกติแล้วก็เราก็จะแบ่งกลุ่มผู้ป่วยเป็นสองระยะ นะครับระยะเฉียบพลันหรือระยะวิกฤตคือเกิดขึ้นในระยะสั้นๆนั้นช่วงแรกๆนั่นเอง ในกรณีที่ผู้ป่วยมีการหมดสตินะฮะหรือซึมพูดไม่ได้ นะอาจจะมีการอ่อนแรงซีกตรงข้าม อันนี้เราต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับเพราะว่า สิ่งที่ช่วยได้ก็คืออาจจะมีถ้ารู้สึกยังพอรู้สึกตัวบ้างอะไรบ้างก็อาจจะมีการให้ยาหอม นะครับการนวดเฟ้น นะฮะบริเวณ บ่าคอต่างๆศีรษะเพื่อจะช่วยในช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นเบื้องต้นในระหว่างที่เดินทางนะครับก็ควรจะโดยเฉพาะเรื่องยาหอมเนี่ยสำคัญแต่แนะนำว่าควรจะมียาหอมช่วยเพราะว่ายาหอมนี่จะลด สามารถลดความดันแล้วก็อาจจะช่วยบำรุงหัวใจในขณะนั้นได้นะครับ ส่วนที่สองคือระยะฟื้นฟูซึ่งเป็นการอ่อนแรงของซีกตรงข้าม นะฮะ ซีกกล้ามเนื้อของซีกตรงข้ามซึ่ง ส่วนนี้ทำให้การช่วยใช้ชีวิตประจำวันนั้นของคนไข้เป็นยากลำบากมากขึ้น เราก็สามารถให้ยาสมุนไพรนะครับแบ่งกลุ่มยาเป็นสี่กลุ่มด้วยกันคือ เราก็จะให้ยาประจุอ่อนๆคำว่ายาประจุก็คือเป็นยาระบายนั่นเองเพื่อเป็นยาระบายอุจจาระหรือยาถ่ายแต่อย่าไม่ให้ถ่ายแรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ยากลุ่มนี้ก็จะทำให้เลือดลมนั้นเดินสะดวก นะครับและที่สำคัญของผู้ป่วยกลุ่มนี้คืออย่าให้ท้องผูกเพราะท้องผูกนั้นก็จะมีผลต่อระบบความดันด้วย ให้กินยาประจุวันเว้นวัน นะในช่วงที่ท้องว่างหรือก่อนนอนเพราะผู้ป่วยมักจะท้องผูกและก็ไม่ค่อยผายลม นะครับอันนี้ก็เป็นยากลุ่มแรกที่ กระบวนการแพทย์แผนไทยที่เราจะไปช่วยผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้ กลุ่มที่สองก็ให้ยากัดลิ่มเลือด นะยากัดลิ่มเลือดนั้นก็จะมีผลทำให้เส้นอัสดากาศหรือเส้นหลอดเลือดใหญ่ที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองนั้น นะฮะ ไม่อุดตันนะฮะมียากัดลิ่มเลือด แล้วก็เส้นสุมนาเส้นอัมพฤกษ์ หรือเส้นโลหิตในสมองนั้นไม่มีโลหิตอุดตันนั่นเอง นะครับแล้วก็มียากลุ่มรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตซึ่งเรามีหลายตำรามากมายครับ และสุดท้ายก็เป็นยากลุ่มบำรุงเพื่อฟื้นฟูสมอง ซึ่งทำให้มีความจำดีขึ้นไม่หลงไม่ลืมและมีกำลังแข็งแรงอันนี้ก็เป็นกลุ่มยาสี่กลุ่มหลักที่สามารถเอามาใช้ทางด้านแพทย์แผนไทยเราก็มาใช้ดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้อยู่นะครับ นี้ก็ก็บอกว่าใครอยากได้สูตรอะไรก็ส่ง มาที่อีเมลนี้นะครับ ศิริพัฒน์คลินิก แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ ส่วนแนวทางในการฟื้นฟูการรักษาด้วยการนวดไทยและกายภาพบำบัด นะครับเป้าหมายการฟื้นฟูเพราะผู้ป่วยกลุ่มนี้เนื่องจากการเคลื่อนไหวผิดปกติก็อาจจะมีอาการตึงปวดบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณร่างกายต่างๆนั้นการนวดไทยก็จะมีบทบาทช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว นะครับแล้วก็ช่วยบางครั้งการไหลเวียนไม่ดีก็จะทำให้เกิดอาการ มี มามีอาการบวมตามขาตามมือต่างๆนะครับ หรือเป้าหมายในการเราก็ช่วยผู้ป่วยเคลื่อนไหวฝึกบริหารร่างกายแล้วก็ฟื้นฟูกิจวัตรประจำวันของคนไข้อันไหนที่ทำไม่ได้เราก็จะช่วยฝึกช่วยอะไรนั้นกายภาพกับการนวดไทยนั้นก็มีส่วนที่จะมีบทบาทเข้ามาช่วยในส่วนนี้ นะครับเราขอจบตอนที่สามไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อในเรื่องของหลักการตรวจประเมินผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับสวัสดีครับ